สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผม TonWazza นะครับผมวันนี้ผมว่าน่าจะมีคำถามจากคนที่เคยเล่น ภาค 2024 หรือภาคก่อนหน้านี้มาเนี่ยที่เก็บพวกไฟล์รูปไฟล์อะไรเนี่ยพวกไฟล์กราฟิกต่างๆเนี่ยเก็บมาไว้เนี่ยผมว่าน่าจะมีคำถามว่ามันเอาไปใช้กับ FM26 ได้ไหมนะครับจากที่ผมสำรวจดูนะพวกรูปหน้า กับโลโก้เนี่ยได้แน่ๆส่วนอันอื่นผมไม่แน่ใจนะ สำหรับวิธีที่เราจะนำไปใช้ต่อเนี่ยก็ไม่ยากเนาะ วิธีย้ายนะครับปกติเนี่ยไฟล์ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ Document เนาะแต่อย่างผมเนี่ยย้ายมาไว้ที่ Drive E นะครับผม ส่วนวิธีย้ายที่อยู่ที่เก็บไฟล์เสริมก็ไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์เสริมเนาะอย่างผมไว้ที่ Drive E Sport Interactive แล้วก็ Football Manager 2024 นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่กับโฟลเดอร์กราฟิกนะครับผม เสร็จแล้วเลือกที่โฟลเดอร์ Face กับโฟลเดอร์โลโก้ คลิกขวานะครับผมแล้วเลือกเป็น Cut นะหรือ Ctrl X นะครับผม เสร็จแล้วไปที่ไดที่เราเก็บไฟล์นะครับแล้วก็ Sport Interactive แล้วก็ Football Manager 2026 ทีนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ลงไฟล์กราฟิกอะไรเลยเนี่ยเราก็ยังจะไม่มีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่ากราฟิกนะครับผมคลิกขวานะแล้วก็เลือก New แล้วก็โฟลเดอร์ ตั้งไปครับ GRAPHICS นะครับผมกราฟิกอย่างนี้นะครับ ตั้งให้ถูกต้องนะชื่อห้ามผิดเพี้ยนเสร็จแล้วกดเข้าไปครับผมเดี๋ยวคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกขวาแล้วก็วาง มันจะทำการ ตัดคือย้ายมาให้เราเลยเพราะว่าทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้เพราะว่ามันอยู่พื้นที่เดียวกันครับมันอยู่ไดเดียวกันแต่ถ้าเราย้ายจากได C มาอยู่ได E เนี่ยมันจะต้องใช้เวลานะครับแต่ในกรณีเนี้ยมันอยู่ที่เดียวกันอยู่แล้วเนาะก็เลยได้เลยทันทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ลองเปิดเกมดูครับผม เมื่อเปิดเกมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะผมลองโหลดเซฟมาดูเนาะทีนี้เราไปลองดูกันว่า ในส่วนของ รูปเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม โอเครูปเปลี่ยนเป็นแบบที่เราลงเอาไว้เลยนะคือจากที่ผมเคยเล่นภาค2024 เนี่ยแล้วผมก็ลงรูปเอาไว้เนี่ยนะครับผมถึงหลังๆจะไม่อัปเดตก็ตามนะแต่รูปก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับก็แสดงปกตินะ ยังแสดงปกติอันนี้เป็นนักเตะเกิดใหม่เนาะมันยังไม่มีรูปผมยังไม่ได้อัปเดตเนี่ยก็มีครบอยู่นะครับเนี่ยเอมโบโมยังอยู่เบนฟอร์ดอยู่เลยเพราะว่ารูปผมเป็นรูปเก่านั่นเองนะครับผม ก็ใช้ได้ปกตินะก็ใครที่เคยโหลด เรียกว่าไงเคยลงเอาไว้เนาะในภาคก่อนๆก็สามารถที่จะ ทำตามผมแล้วก็ย้ายมาได้เลยนะแล้วก็เล่นได้เลยไม่ต้องไปกด เคลียร์ cache อะไรละภาคนี้มันไม่มีนะครับผมภาคนี้มันไม่มีเนาะโอเคก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดถูกใจให้ผมสักหนึ่งครั้งแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ